ครับผมไพโรจน์ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยบัวทิพย์ตำบลปากท่อเสียปากท่อนะครับ วันนี้ได้เดินทางมา ดูติดตามผลงาน แปลงมันสำปะหลังของน้าเพนตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านตลาดควาย
จ้า
นะครับน้าเพน
จ้า
ทีนี้ครับแล้วสังเกตว่าแปลงข้างหลังเนี่ย นะครับ จากการที่ผมมาแนะนำปุ๋ยบัวทิพย์เมื่อประมาณ2 เดือนเดือนกว่าที่แล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็น้าเพนนะครับได้ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์ สูตรใส่มันสำปะหลังเนี่ยนะครับ ใส่ตรงนี้เป็นการทดลองปุ๋ยนะครับ
ใช่ทดลองปุ๋ย
แต่ปรากฏว่าพอใส่แล้วหลังจากนั้นนะครับ ที่เห็นข้างหลังเนี่ยน้าเพนลองบอกหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ
โอ้เขียวดีมากเลย
เขียวดีมากแล้วครับ แล้ว
ต้นอวบใบเขียวใหญ่มากอะใส่ปุ๋ยเคมีอีก
ดู ครับ ครับผมแล้วดูแปลงข้างๆนะครับข้างๆนี้ข้างๆคือ ตรงนี้คือการ
ปุ๋ยเคมีใช
ที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ
่
เห็นความแตกต่างต้นสภาพต้นนะครับ หนูนำดูใกล้ๆนะครับเนี่ยตามมาดูใกล้ๆสภาพต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ปุ๋ยเคมี คือความแตกต่างชัดเจนมากเลยครับ แล้วหันมาดูทางนี้ ของปุ๋ยบัวทิพย์ที่ลองใช้ดู แล้วก็ระยะตรงนี้คือที่ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์
ใช่
แล้วก็เลยไปนะครับ เลยไปอีก ถ้ามองไปนู้นนะครับ เลยไปจากตรงนี้เดี๋ยวผมเดินมาดูน้าเพนมานะครับน้าเพน นะครับ แค่นี้นะครับ ที่ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์
ใช่ปุ๋ย
จะเห็นเลยว่าปุ๋ยบัวทิพย์จะสูงเลย ครับ
จะสูงกว่าปุ๋ยเคมี
ครับแล้วจากตัวนี้ไปก็คือปุ๋ยเคมี
เคมี
<laughs> นี่ถ้าใช้ทั้งไร่นะเพนคิดว่าผลผลิตเนี่ย ประมาณกี่ตันครับต่อไร่
ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ
ถ้าขึ้น
จากสภาพความสมบูรณ์ของต้นที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ สมบูรณ์ขึ้น
ครับผม แล้วอย่างนี้ ครั้งต่อไปนี่ใช้ทั้งไร่เลย
ทั้งไร่ใช้ปุ๋ย
แล้วก็จะเปิดเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายที่ตำบลตลาดควายด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่จ้ะ
ครับนี้ต้องยกนิ้วการันตีให้กับปุ๋ยบัวทิพย์นะครับน้าเพน
ตำบล
เยี่ยมครับ
เยี่ยม
ครับผม